เมืองไทยเรานี้แสนดีหนักหนา ในน้ำมีปลาในนามีข้าวทำมาหากินแผ่นดินของเราปลูกเรือนสร้างเยาอยู่ร่วมกันไป เราอยู่เป็นสุข สนุกสนานเราสร้างถิ่นฐานของเรายิ่งใหญ่เมืองไทยเรานี้แสนดีกะไร เรารักเมืองไทยยิ่งชีพเราเอ่ย เคยได้ยินหรือไม่เพลงไทยเขามาว่าพวกชาวนาเฮ็ดเลี้ยงเมืองบ้านจังเจริญ
เพิ่นจังเอิ้นว่าชีวิตชาวนามันมีมาตั้งแต่บรรพบุรุษทวดตาเฮาพุ่น
เพิ่นปันมูลเอาไห้พื้นดินไทยหักไว้แน่สาวเอ็นสีขอแพ้สาวบิ๊กกี้ขอแพ้เสียงลำยาวอวยให้ไก่ไก่กระดังเดียว
ไอ้น้องเอ๋ย และอย่าได้คิดคดเลี้ยวให้ชาติอื่นเขามายั่วเขาสิตัวไทยเฮาหลอกไปเป็นบาง
สิเสียนาเสียบ้านเสียเฮือนซานสิไปซนประเทศอื่นพื้นดินไทยมีแค่นี้รักษาไว้
ให้หมูเฮา ให้หมูเฮาเอ้ย เอ้ยนอ โอ้ย ละนาง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแบบงามอย่างไทย
พี่น้องจะอาจจะสงสัยเด้อค่ะเด้อบ่ได้มาสันเพนบายดอกเด้อจ้า
นั่น ผู้ลงก้นปฏิผู้ลงก้นปฏิว่าโอ้มาคือพระทิเบตแทบปฏิวาเนาะ บ่ได้มาจากเทือกเขาหิมาลัย แต่งตัวตามธีมบริษัทมือนี่
เพราะว่าเฮามาอยู่อันคู่โบตู้ว่าฉัน คู่โบต้าติใหญ่โอ้ก็อ่านผิด
มือนี่เฮา รับบทเป็น เอ็ม ซี สาว
ไม่หยังล่ะใหญ่เอ็มซีนั่น
ใกล้ทอด
โอ้ยบ่มีน เอ็มซีอันเขาต้มน้ำฟดบกบกคือกินหมูกระทะนั่นแหมในโลตัสเจ้าเคยเห็นบ่
มันคนละอันเว้าไปเขาเว้าเกี้ยวเนื่องแต่ของเฮ้าห้ามไปเกี้ยวเนื่องผู้อื่น นี่เห็นบ่นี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 ่ทั้งหลังนี่
แม่นหยังล่ะใหญ่ ฮะ
ฮะ
นี่หยังนี่
ว่าแม่นหยังสนะ
แม่งพงมาติเฮียดกงยงจังซี่
มันว่าแม่นแม่งคบมา
แม่นหยังกัน
รถนวด
ฮะ รถนวดเป็นนังสีตีโอ้ยนี่ตีแม่นตีมองแนวเก่าหัวว่านั่น นวดให้มีแห้งนวดเพื่อสุขภาพนั่นตีใหญ่
จังผ้าแม่มึงมานวดอีฮา
เป็นหยัง
มันติเก่ากระมองมึงแล้ว
นวดหยังกัน
รถนวดเข่า
นวดเข่าแนว
นวดเข่าหรือว่ารถเกี่ยวเข่าบ้านเขาเอิ้น
รถเกี่ยวเข่านั่นน่ะว่ากับว่าวางสั่นเนาะ
โดยเฉพาะมื้อนี้กิจกรรมของคู่บัวตามีสิ่งดีๆมาตอนมาฝาก
จ้า
เออว่าว่าสิเป็นอ่าระดับเส้นเล็บยูทูบเบอร์มาเบิดเลยมือนี่
มื้อนี้งานอีหยังเกาะใหญ่
พาพี่น้องมามวนมาเตือน งานคูโบต้าเดอะยูทูบเบอร์เออ้
ติโอ ย
ร่วมเอา
เอาพี่น้องเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ผู้ใดกดไลค์กดแชร์เฮาก็สิมีของรางวัลให้เล่นเกมเป็นช่วงๆเด้อพี่น้อง
เออ
มีของรางวัลให้เด้อค่ะ
โดยเฉพาะมือนี้มีศิลปินในท้องถิ่นเนาะ โดยเฉพาะมือนี้จังหวัดกาฬสินธุ์ของเฮาคูโบต้ากาฬสินธุ์นำศิลปินในท้องถิ่นมาตอนมาฝากหลากหลายคนเลยทีเดียวเนาะค่ะเนาะ
หลายท่านเลยทีเดียว ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะพี่เอ็นสีค่ะ
อืม
เอาพี่น้องเขามาเป็นจังไหนหลายไปหลายพันคนไปค่ะ เขามาแล้วเนาะค่ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานเด้อพี่น้องเด้อ
เออ อีกจังน้อยสิมีรายละเอียดมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังว่าดีจังใด
ค่ะ ว่ามือนี้มีโปรโมชั่นอีหยังแน่ว่าเถอะ
เออ โปรโมชั่นอีหยังค่ะ แล้วก็มีการเล่นเกม
เล่นเกมพร้อม
เกมมากมายหลายอย่างเลยพี่น้องร่วมสนุก
จ้า
เออเอาอย่าเฝ้าไปใส่มาใส่ผู้ใดกำลังนอนเว้นกระตื่นซะเด้อเออ
<laughs>